โชว์ dunk พันแกร่งสับสองผ่านตลอดปั๊บเรียบร้อยเขาเรียกว่า dunk อัดหน้าฮัลโหลต่างประเทศรู้จัก rule dunk ป่ะเดี๋ยวรู้จักวันเนี้ย
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
โนแดนแนะนำการบ้านให้ทำวันที่ส่งเหรอเกินไปโนแดน
これが俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
โอ้ยเฮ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 ้ย สแปมยิงมันต้องมาแล้วป่ะวะเอามาไอ้นี่อยู่ไหนวะ โอ้โหขอโทษเลือกไม่ทัน จะเลือก เอส จี มา โอ้โหมีทั้งซากุทั้งจุนเลยอ่านแชทเพลิน ขอโทษเพื่อน <laughs> เคนนี่กับเจมโทษที ไม่ได้จะเล่นลิงก็เอากดล็อกไว้ก่อนแต่ว่าจะเอาตัวอันอื่นมาจะเอามาสแปมยิงให้เขา rebound ไงพี่ตั้มโยน <laughs> ขอโทษ ขอโทษจะเอาตอนแรกจะเอาฟูจิมะแล้วมันหาไม่เจอเขามีจินแล้วเขาหยิบฟูจิมะมาทำไมวะข้างนู้นอ่ะ ชอบคำว่าสบายๆของพี่ชิลดีครับเล่นเกมไม่หัวร้อนด้วยเกมมีไว้เล่นสนุกเล่นให้มันสุดๆอ่ะเจอคนจีนสบายแล้วสู้ได้อยู่แล้วไอกี้มากับ อ่าคาเมนไรเดอร์อะยังไงก็ชนะป่ะเออ เจตนาโยนครับ <laughs> ขอโทษไม่ตั้งใจจริงค่ะเอจีไม่เจอ สู้เขา ทีมเรา อะไรอะไรก่อนอะไรโอ้โหโดนซากุ steal แล้วซากุกระโดดล้มแกล้งล้มด้วยนะครับ โชว์ dunk พันแกร่งสับสองผ่านตลอดปั๊บเรียบร้อยเขาเรียกว่า dunk อัดหน้าฮัลโหลต่างประเทศรู้จัก rule dunk ป่ะเดี๋ยวรู้จักวันเนี้ย โอ้โห ขาสั้นเกินลิง มัน ping มัน ping ขอโทษอินเทอร์เน็ตค้างมัน ping มัน ping มันเลยตามไปไม่ทัน ยัดเลยละกันตำแหน่งดีๆหน่อยอาคังงี้เดินเข้าไปอีกตบไกลแบบนี้ตบลิงไม่โดนหรอกเพราะพี่ rule dunk ยังไงล่ะเท่จังวะ อะไรอะไรอะไรโดนนะโดนนะเรียบร้อยโดนโอ้ยไม่โดนเอาจัดมาเจมเอาจัดมาช็อตนี้แล้ว rebound แบบตึงๆไปแล้วส่งเจมส่งปั๊บโดนตัดบอลไม่โดนว่ะแล้วเลี้ยงเข้าไป dunk อัดหน้า สับสองผ่านตลอดอะไรจีนกินข้าวมาหรือเปล่าจะตบพี่ต้องกินข้าวมานะไม่งั้นเซ
どんどん俺にボールを回せ。
เท่จังวะบีแคท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกิน dunk อัดหน้าเลยเหรอเอ้ยยิงอัดหน้าเลยเหรอ layup ปั๊บ เดี๋ยวกัน ต้องให้พี่บอยคอมเมนต์คนโยนครับไอ้นี่หาเรื่องให้พี่ละ
屈辱。
เฮ้ยสวยสวย ขออภัยอ๋อเขาซ้อนกันทันใช่ไหมได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ปิดฟูจิมะอย่างเดียวกัน อะไรอาคางิ
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
เวลาเดินอ่ะอย่ากางแขนเดินช้าซอยขาไวๆกด speed เข้าไปเลยใต้แป้นอ่ะไม่งั้นโดนนี่เท่ตรงว่าบีแคท อุ้ยพื้นลื่นเอ้าแล้วโดนว่ะแล้วโดนว่ะตะยู โอ้โหแล้วโดนว่ะเก็บบอลเท่ด้วยว่ะเอาไปแล้วดูไว้นี่การเก็บบอลที่แท้ทรู กดหัวใจแล้วอันติฟ้าบโคตรเท่
王者海南をなめんな。
เป็นไง
どうだ、
ต่างประเทศต่างประเทศก็โดนรับรักพี่หมดอะกดหัวใจก่อนแล้วอันติเขาไม่ตบเราหรอก
また決めたぜ。
เพราะเขาสงสารเราเก็บอันติตั้งนาน อะไรอะไร พี่ไม่ให้โอ๊ยอะไรวะ ท่าอะไรวะ สมาชิกชมรมกบอนาคต <laughs> ชอบชื่อของอเวอร์แลนด์จังเลยวะ เออรบกวนรุนแรง rebound ตึงๆดังอัดหน้าอ๋อโดนตบอัดหน้าเลยว่ะ เฮ้ยแล้วยิงด้วยว่ะอุ้ย <laughs> ไม่แม่นไงไม่ดูวิธียิงของลิงพี่ไง อันนี้ด้วยวิ่งวิ่งมาปิดฟูจิมะแก้เขินด้วยฮัลโหลเจมนายปิดจีนป่ะวะ <laughs> ไปไหน เน้นส่งบอลอะไรล่ะ
限界
นี่ไงเจอแขนขวาเข้าไปตะโกนแขนซ้ายเพื่อนยัดแขนขวาให้นะ
屈辱。
しまった。
มีคนล้มเราต้องอัดหน้าดิ
また決めたぜ。
ตะโกนแขนซ้ายซากุ อาคังีบอกแขนขวาผมอยู่นี่ฮะล่วงเลย เจอหน่วยต่อต้านอากาศยาน
何？
อ้าวซากุ steal เหรอนี่มัน rune steal หรือเปล่าวะไป
パスパス。
เดินไป dunk อัดหน้าแค่นั้นน่ะ
また決めたぜ。
เราต้องเชื่อมั่นใน rune dunk ของเราก็เดินไป dunk อัดหน้าทำไม เล่นแค่นี้แหละลิงอ่ะ
屈辱。
อุ้ย ไม่ทันอ่ะซากุมันดันล้มจังหวะสอง ดังอัดหน้า
どうだ、また決めたぜ。
<laughs> ดังอัดหน้าทำไม ดูปักดูพี่โยนอะไรพี่ทำได้ตั้งหลายคะแนน ทำไมมันช้ามันปิงอ่ะ อันนี้มันปิงจริงปิงจริงมันเลยไม่ทัน แล้วพี่ reflex ช้าแล้วปิงอย่างนี้ด้วยพี่ทำไง โอ้โหมีคนโยนอีกแล้ว
見てやがれ。
ทำไมเจมันชอบยืนเฉยๆให้เขา
やろう。
steal วะตั้งแต่เกมที่แล้วละ
さあ来い。
พอส่งบอลแล้วชอบแบบยืนนิ่งๆอ่ะเหมือนแกล้งหลุดอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาตายใจเหรอ
よしよし、
อ้าวพลาดดิอย่างเงี้ย
いいぞ。
steal เล่นไง ยังไงอุ้ย ล้มอ่ะ
よし、乗ってきたぞ。
เจ็ดคะแนนโอ้โหเขาทันนะเนี่ยหนึ่งนาทียี่สิบเจ็ดวิอ่ะไม่ธรรมดานะ
ナイスアシスト。
よしよし、
ナイスアシスト。
いいぞ。
ตูม
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
ถ้าพี่ดังอัดหน้าธรรมดาคือเขาจะตบได้ไหมวะ อุ้ยโดนเหลี่ยมโดนเหลี่ยม อ๋อยืนนิ่งๆไปก่อนเดี๋ยวไม่สูสีอ๋อได้ได้ได้
ナイスアシスト。
รอปั๊บโดดหนึ่ง ก็โดนเว้ย ก็ตบเป็นนี่หว่า
ナイスパス。
ปั๊บ
王者海南をなめんな。
ก็โดนอยู่ดี
恐ろしいやつ。
ไม่เจ็บอึด ก็โดนอยู่ดีถามว่าเจ็บไหมเจ็บแล้ว
恐ろしいやつ。
หมวกกันน็อกอยู่นะ <laughs> จิตใจแตกสลายเออเดี๋ยวโดนแน่จินเดี๋ยวโดนแน่นี่
絶対か。
กดหัวใจตอนตบเหรอ โดนแน่
よしよし、いいぞ。
ยิงทำไมอ่ะ
どうだ、
ตบเก่งก็ยิงไปดิออกมาดิ
また決めたぜ。
ออกมาปิดข้างนอกเดี๋ยวจะเข้าไปดังเออกดใจคืนว่ะอย่าไปยอมอย่าไปยอม ศึกหัวใจอะไรอะไรโดนนะโดนนะ
ありえない。
อุ้ยซากุรุน steal ทุกคน โหลมีคนโยนซากุรุน steal
天才。
โอ้โหกดหัวใจแล้ว ulti เป็นไงบอกแล้วได้ทุกคนนะถ้าจะใช้ ulti กดหัวใจก่อนแล้ว ulti เขาตบไม่โดนนะเขาสงสารใช่หรอก พรุ่งนี้ยิงลงเจอรบกวนแรงเดินมาแล้วยิงเลยทำไม
リバウンド桜木。
ก็แค่ยิงธรรมดาแค่นี้ เป็นไงสแต็กเทพ
天才爆発。
อ่าเรียบร้อยยังไง รอตบลูกดังกันเจอลูกยิง แล้วโดนมาแล้วโดนมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
リバウンド桜木。
เฮ้ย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 เกินละเกินไปละ ไอ้นี่เขากดหัวใจหน่อยขิงก็ใหญ่เลย ถอยมาให้ฉันอุ้ย
恐ろしいやつ。
มันอัพ ulti steal ขอโทษอินเทอร์เน็ตค้าง
任せろ。
<laughs> ฟูจิมะมันอัพ ulti steal มัน steal แบบรัวๆหลบได้เดี๋ยวใครจ่ายเราที่จะกระโดดหลบ
ナイスアシスト。
โอ้โห
天才。
หัวใจ ulti
勝利を呼ぶ男と呼びなさい、私のことは。
ที่เขาคงเกลียดตี้เรามาก ถ้านายฟังภาษาไทยออกนายน่าจะไม่เกลียดเราแต่นายฟังไม่ออกหรอกนายน่าจะเกลียดเรามาก โดนไปดิ เป็นไงลิงอย่างเอาเลย อาคังงีตบพี่ได้ยังไงล่ะพี่รูนดังอะ กดไปชิวๆยี่สิบหกแต้มแน่